สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราพารวยค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ วันนี้จะตรงกับวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคม พศ 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับโชคกันเมื่อวานนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็เฮฮากันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางในกลุ่มก็จะมีดาวเด่นของอาจารย์หลากหลายท่านนะคะ ท่านใดที่อยากจะรู้ว่าสถิติอะไรเป็นแบบไหนสามารถเข้าร่วมกลุ่มไลน์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแอดมาที่ @โหราพารวย88 นะคะ ก็ท่านใดที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ แล้วก็ในหลากหลายวิชาในแขนงอื่นๆ สามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลย แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมี จัดคลาสพิเศษนะคะ คือสำหรับบุคคลทั่วไปที่ให้มาเรียนฟรีกันได้เลยนะคะ ในคลาสวิชาโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น จะเปิดกันวันไหนก็สามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ อาจารย์แอ้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ ทางมูลนิธิได้ร่วมกับสถาบันพัฒนาตักศิลาโหรานะคะ ตอนนี้ได้ทำการ จัดสร้างละครนะคะ เกี่ยวกับนิทานชาติเวรที่สืบเนื่องมาจากนิทานในตำนานโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะได้รับชมนะคะ ในละครที่มากด้วย ความรู้แฝงอยู่ในนั้น แล้วก็ให้ความเพลิดเพลินแล้วก็ความสนุกนะคะ ส่วนท่านใดที่มีนักแสดงที่เป็นแฟนคลับ นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้เลยว่าจะมีเหล่าดารานักแสดงมาร่วม แสดงในละครของเรายังไงนะคะ ก็สามารถติดตามทางช่องทาง Facebook นะคะ โหราพารวย และ YouTube โหราพารวยได้เช่นกันนะคะ ก็จะออนแอร์เร็วๆนี้นะคะ กดติดตามไว้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะคะ ละครดีๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็ทุกๆคนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงก็เช่นเดิมค่ะ อาจารย์แอได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์นะคะ ซึ่งท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงรวมกับหลากหลายวิชาได้ เคาะคัดกัดเกลานะคะ ออกมาเป็นดาวเด่นประจำวันให้ทุกคนได้รับโชคกันเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งนะคะ ดาวเด่นดวงแรกค่ะ เรามาเริ่มกันที่ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะ ดาวเด่นดาวที่ 2 ก็คือดาวจันทร์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์นะคะ แล้วก็ยังเป็นอุจจาภิมุขอีกด้วย ก็อยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นดวงต่อไปคือดาว 3 หรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์ก็อยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวาง ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว4หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรได้มหาอุดอีกด้วยนะคะ เกาะอยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือ ดาว 8 หรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์ และยังเป็นเทวีโชคเกาะอยู่นวางลูกที่ 6 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นดวงสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวเกตหรือดาว 9 นั่นเองนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์ค่ะ ก็อยู่นวางลูกที่ 7 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะสำหรับดาวเด่นวันนี้ที่อาจารย์แอ้ชอบมากเป็นพิเศษนะคะ เราสามารถเอาไปจับคู่ 2 หรือคู่ 3 ได้เลยตามช่วงเวลานั้นๆ หรือท่านใดที่อยากจะมี guideline หรือเทคนิคอะไรนะคะ add ไลน์มาที่ @โหราพารวย88 ค่ะ ก็อาจารย์แอ้จะคัดจับคู่ 2 คู่ 3 ไว้เป็นแนวทางไว้ให้เนาะสำหรับดาวดวงเดียววันนี้ที่ชอบมากเป็นพิเศษคือ ดาว 4 หรือดาวพุธนั่นเองค่ะอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์ได้เกษตรแล้วก็ยังได้มหาอุดและยังอยู่ในนวางปุเอกอีกด้วย ลองพิจารณาเพิ่มเติมได้นะคะ ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ